สวัสดีพี่น้องจ๋ามา แกงหวายสู่กันกินเด้อมื้อนี้เด้อ ข้าวกันครัวก่อนมื้อนี้พี่น้อง <laughs> โคกกระบักใหญ่ มือก็จนจับบ่ได้โคกกันดิพี่น้องเอ้ย พอสุกก็ไปเอาหวายมาอีกไปหาอันนั่น ไปเอาไม้แล้วก็เลยไปหาอัน ผักกูดไปผักกูดผัดแก่หมดแล้ว แก่แล้วผันซองเข้าไปไปเห็นยอหวาย หาหกจุดยอดเลยเนาะใหญ่เติบเพิ่นก็มนเข้าไปเอาว่าสั่นอยู่ข้างในเพิ่นจ้ะพี่น้อง เลยแบบมื้อนี้แม่ตูนสิมาแกง หวายสู่พี่น้องกินเด้อแต่อย่าเบื่ออย่าหน่ายอย่าเปิดเด้อพี่น้องเด้อ ยังกระเบิ่งกันไปดูแลกันไปนี่ล่ะ สุกน้อยสุกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แกงเมื่อคืนนี่ป่นพี่น้องเอ้ย แซ่บจังนัวเลยแม่ตูนเฮ็ดเอง บัดนี้พี่น้องเอ้ย แม่ตูนสิได้ใส่ปลาแดกลงเด้อเด้อ ปลาแดกเออเอาผงชูรสลงก่อนเนาะ ตุนกันหน้าที่ค่ะเอื้อนครัวก็เลยหลงลืมพี่น้องเอ้ยมักนัวใส่นัวเด้อมักน้อย มักบ่นัวก็บ่ต้องใส่หลาย มักนัวก็ใส่หลายๆเฒ่าแก่ชราการแล้วก็หลงหลงลืมปลาร้าก็สิใส่สองอย่างแซ่บหมดสอง อีสานผ้าสัวเพิ่น กับของชาวเฉิมนี่ ชาวเสริมก็ใส่กวดใหญ่แม่ตูนแม่ตูนเอามากอกใส่กวดใหญ่ มันจะขายกินง่ายว่าซั่น อ้าวโอ้ยแซ่บแท้ๆพี่น้องเอ้ย แม่ตูนอ้อมบ่มีหยังใส่หมักบวบ อืมลง ยากกิน กินบ่ยากได้แม่ตูนเฮ็ดสบายสบาย ง่ายๆ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อนเด้อ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็เอาผักกระแยงใส่จักหน่อยเนาะ แยงใส่กระป๋อง ผักกระแยงลงเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แยงลงแล้วกระป๋องแล้วกินข้าวเฮาแล้วบัดนี้ ผักกระแยงกับต้นหอมพี่น้องแม่ตูนออมใส่ให้มันหอม แล้วก็ใส่ผักกระแยะน้อยหนึ่ง ฮุบผึกรวมมิตร สุกเด้อเด้อพี่น้องเด้อมันนี่เด้อซีบมันก่อน โอ้โหชุดยอดเลยพี่น้องจ๋า อร่อยแซ่บ ได้ชอบขมเลยพูริเมาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมากินข้าวน้ำพ่อสุกเด้อมื้อนี้
สวัสดีจ้ากินข้าวแรงเด้อมื้อนี้แต่เว้นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมามาแม่แม่แม่ตุนลงครัวเองเลยเฮ็ดแต่เว้น <laughs> บ่ได้ไปเฮ็ดงานกันเลยบ่เฮ็ดแต่เว้น แต่มีเวลาเฮ็ดกินทุกมื้อบ่มีเวลา มามืดมาดึกก็เลยบ่ได้เฮ็ด มื้อนี้อยู่เฮือนไปขนไม้มาเมียนก็เลยว่า เข้าแนมเข้าไปข้างสวนบ่อนไปเอาไม้ให้พี่น้อง เห็นป่าผักกูด พากันเข้าไปก็พอชุก สิว่าพากันเข้าไปแล้วบัดนี้ ผักกูดมันมีแค่บ่หลายน่ะมันแก่หมดจ้ะ แก่หมดแล้วบัดนี้พอชุกก็แนมไปอ้าเฮ้ยว่าซั่นเนาะอันเอาไว้สักรากเถอะเอาชอกรากเอาแล้วมื้อแกงมื้อแลงว่าซั่นนี่ ก็เลยกินมื้อแลงกินอีก คืนเนี่ยกินมื้อนี้ก็กินอีกพี่น้องจ๋า มามามา เมื่อคืนนี่แจ่วมื้อนี้แกงอ่อม แซ่บขนาดถือแก้พอสุกเพิ่น เจริญบ่มื้อนี้ อืม
เจริญพรนะโยม
อืมถามแม่บอกเจริญพอแล้วรอบหน้าไม่ทำให้กิน
อร่อยอร่อย แซ่บพี่น้อง ฮ้อนๆเลย
ตูนเป็นคนขี้ข้านเนี่ยกับข่าวบอกตรงๆเลยพี่น้องเด้อ
หนาวมื้อนี้พี่น้อง
แต่ข้างทำงานก็เฮ็ดกินพอเฮ็ดกินเองได้อยู่เนาะ
สองมื้อเนี่ยเลยเย็นเจี๊ยบเลยมั้ง อ้าว เย็นเท่ามุกดาหารแล้วมั้ง
อืม
ออกข้างนอกบ่ได้ดอก
มื้อนี้จักสิเจริญขึ้นจักสิเจริญลงแม่นบ่ แม่ตูนเฮ็ดกับข้าวให้กิน
อืม
ไม่ คุณพาลูกสาวไปข้างนอก แม่ตูนอยู่บ้านก็เลยเฮ็ดรอ มากินรถเหมือนกัน เปิดจะลงขีดแต่หัวแรงให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เค็มจาง เผ็ดนัวบอกได้นะคะ
สามรสบ่
อืม
<laughs>
<laughs> น้องหลาเพิ่นนี่น้ำยานางให้ เพิ่นประกอบ เครื่องแกงให้เรียบร้อยแม่ตุนเป็นคนปรุง อืม น้ำอยู่ตัวนี้
ใส่หมึกใส่กุ้งจ้ะ
อืม บ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่ใส่หน่อยเดียวบ่ได้ใส่หลาย ใส่เนื้อหมูสามชั้น
อืม
กับกุ้ง แห้ง หน่อยหนึ่ง บวบ ผักขะแยงผักขะแยะ หุบผึกต้นหอม
อืม ครับ
ใส่หมดประเทศ ห้องพี่น้องอีกก่อนเด้อมามาพี่น้องมา ลงก่อนนะ หลายค่ำแล้ว แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้อยู่ไกลคุณพี่
ครับ
คุณพี่ คุณลูกคุณหลานคุณน้องคุณนุ่งอยู่ใกล้อยู่ไกลในประเทศนอกประเทศกินข้าวแรงในแม่ตูนอ่อมหวาย
ขมครับ
ขอผ่าข่าวดีในเด้อมันค่ะ ข่าวดีเพียง ว่าจะขอขึ้นห้านละวงจักหน่อยผู้เดียวบ้าบอ <laughs> ขึ้นถามข่าวพี่น้อง <laughs> สิเฮียล่องขึ้นคืออันเมยาพุนตาก่อนบ่เคยขึ้นจะล่องเบิ่ง น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อย่าลืมแวะมาหากันละบ่ทักทายจังหน่อยเนาะ
ทนหนาวแล้วจ้ะ <laughs>
ก็กระพิงไผ่นั่งอยู่เตาไผ่แล้วคุยเป็นหยัง
เอาเตามาตั้งตรงกลาง
อืม บ่นี่มันจะงัดจังหน่อยแหละพี่น้องลม แต่มันจะเย็น
เยอะมากก็เริ่ม
อืม อืมน้ำ เราไม่ได้ต้มนะ เราล่างแล้วก็มาซับมาผ่าผ่าแล้วก็อ่อมใส่น้ำยานางเลย เธอบอกให้ต้ม พอชุกยันน้ำนัวมันออกหมดเลยพี่น้อง
ต้มมันก็บ่ขมตัว ต้มทิ่ม กินแบบบ้านๆเด้อมื้อนี้พี่น้อง
อืม
โอ้ตัวจะได้กิน ปลาบำหัว <laughs>
มื้อใดสิบ่กินบ้านๆเจ้านะ
ท่วมหัวเลยก็จะได้กินมื้อนี้บ่ง่าย
ขาดแต่เฮ็ดเนาะใส่เฮ็ดเค็มมันแซ่บนะ แล้วว่าเฮ็ดกระตุนน้ำดำเนาะคัก ส่วนน้ำปั้นตอนเด้อเจ้า อือฮึ คำข่าวจะบ่นะ
อืม
ให้พี่น้องเบิ่งในคำข่าวพอชุกฮะ หาคำผู้ที่อิ่ม มันยาวหรือว่าพี่น้องจ๋า ยาวหรือมั่งนี่ มันจะนั่งโชว์ลีลาเนาะ อากินซะเจ้าคำนั้นไหลล่าพี่น้องผลซะ พี่น้องมันก็เมื่อยนางได้เบิ่งนานแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้กาแม่ตุ่นก็ขอ โจะไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปต่อคลิปหน้า เบิ่งน้ำกันนี่แหละคอยเป็นคอยไปแม่ตุ่นกันดิ บ้าๆบอๆอยู่ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เคารพและฮักแพงอยู่ไกลอยู่ไกลลูกหลานเด้อเมื่อสุขุทุกคน ที่ยังคอย ให้กำลังใจครอบครัวสุขสันต์อยู่ตลอดเรื่อยมาจ้าขอบพระคุณมากๆบาย
สวัสดีครับผม